เริ่มใหม่
อัญชลี ย้ายไปตก
อัญชลีวันทาอภิวาท มื้อนี้ห้องเนาะ ห้องเรียนห้องใหม่นะคะ บ่แม่นห้องใหม่ดอก ห้องเก่าล่ะ เขาม้างฝาออกก็เลยบ่ได้มากันวันศุกร์กับวันเสาร์ โอ้ วันพฤหัสกับวันศุกร์บ่ได้มา ก็เลยมาเซินมุมประจำแม่ใหญ่น้อย ถืกรื้อฝา เหลือฝาอยู่เคิ่งเดียว
นั่งตรงโน้นนะคะ นั่งตรงโน้น แต่ว่านั่งอยากนั่งเดียว
นี่คือโต๊ะเฮ็ดงานกลุ่มหม่องหลบมุม เขาเปิดฝาแล้วบัดนี้บ่ได้เฮ็ด จางปางแจงแปงจุงปุง พู้นน่ะแม่ใหญ่น้อยอยู่พู้น อยู่ติดกระดานน้อยขาวพู้น อยู่แถวหน้าพู้น ดาราหน้าเวที
เด็กหลัง เด็กหลังห้องนะคะ เด็กหลังห้อง
เขาคือย้ายเธอมานี่
กูบ่ได้ย้าย กูย้ายตัวกูเอง
โอ้ นี่ล่ะ <laughs> กูก็สงสัยอยู่ กูก็สงสัยอยู่ เอ้า มันคือโผล่หัวมานี่ แต่ก่อนมันอยู่พุ้นแหม มันอยู่มุมสุดพุ้น มันคือย้ายมาพี้ เต้นเอาคือเขียดนี่ กูว่าอยู่ ครูคือสิย้ายซื่อมาผู้เดียว อีนั่นคืออยู่ผู้เดียวโพดโลดอยู่
หนหวยก็นั่งคู่กันกับคนน่ะ กูหนหวย เต็งมากลาง
เฮ้ ไอ้บรอบเดย์ โกบรอ นี่ที่แม่ใหญ่น้อยโตดโปดข้างแม่ใหญ่กัน แบบว่าเขาเป็นเด็กดี ครูจับมาอยู่หน้าห้อง <laughs> แบบว่าหานอนก็บ่ได้ แบบว่าอ้าปากกว้างก็บ่ได้ แบบว่าจั่งใดก็บ่ได้ โต๊ะอยู่โต๊ะแรกพร้อมต่างหาก ตรงกันข้ามกับครูพร้อมเนี่ยเดี๋ยวนี้ ห้ามเอ้ย เอา เริ่มต้นวันจันทร์
เดี๋ยวก็ได้ติด
ไปแย่งกับแฟนกูต้องขนาด
วัน